ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครสั่งเฝ้าระวังระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาอย่างต่อเนื่อง โดยระดับน้ำที่ปากคลองตลาดอยู่ที่1เมตร90เซนติเมตรต่ำกว่าคันกั้นน้ำ1เมตร10เซนติเมตรและระหว่างวันนี้ถึง30ตุลาคมนี้ระดับน้ำท้ายเขื่อนเจ้าพระยาสูงขึ้นประมาณ 20-40 เซนติเมตรย้ำเตือนชาวบ้านนอกคันกั้นน้ำ11ชุมชน239ครัวเรือนใน7เขตติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิด ผู้อำนวยการเขตพระนครนำเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบเหตุโป๊ะท่าเรือวิสุทธิกษัตริย์ริมแม่น้ำเจ้าพระยาถูกน้ำซัดจมใต้แม่น้ำระบุสาเหตุเกิดจากราวเหล็กที่ยึดตัวโป๊ะขัดข้องไม่ลอยขึ้นตามระดับน้ำเจ้าหน้าที่ต้องใช้สลิงขึงทั้ง4มุมแล้วใช้เครนยกโป๊ะขึ้นและสูบน้ำออกจากนั้นจะตรวจสอบและเร่งซ่อมแซมให้เสร็จภายในวันนี้ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเผยสถานการณ์โควิด -19 ในเรือนจำดีขึ้นผู้ต้องขังติดเชื้อน้อยลงและภายในสิ้นเดือนตุลาคมนี้ผู้ต้องขังจะได้รับวัคซีนครบ2เข็มเตรียมเปิดให้ญาติเข้าเยี่ยมในเดือนพฤศจิกายนนี้โดยเริ่มจากเรือนจำที่ไม่มีการระบาดและได้รับวัคซีนครบ2เข็มส่วนเรือนจำที่เพิ่งพ้นจากการระบาดต้องรออีก3เดือน